เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเอ่อธัญพืชอย่างข้าวเนี่ยถึงกลายเป็นอาหารหลักของคนเกินครึ่งโลก โดยเฉพาะคนเอเชียอย่างเราๆ มันเป็นแค่ของกินหรือมันเป็นอะไรที่แบบหยั่งรากลึกในชีวิตในวัฒนธรรมเราเลย
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะถ้าเราดูตัวเลขจริง ๆ นะคะ อย่างข้อมูลของ เอฟ เอ โอ บอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของข้าวที่ผลิตและกินกันทั้งโลกเนี่ย อยู่ในเอเชียแปซิฟิกเราเนี่ยแหละค่ะ
เก้าสิบ
ค่ะ แล้วมันให้พลังงานเอ่อคิดเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของแคลอรี่ที่คนทั้งโลกกินเข้าไปเลยนะคะ สูงกว่าธัญพืชอื่น ๆ ทั้งหมดเลย
โห ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่นี่เกือบหมดเลย แสดงว่ามันต้องมีปัจจัยอะไรที่แบบ พิเศษมาก ๆ เลยในบ้านเราสินะครับ ที่ทำให้ข้าวไม่ใช่แค่อาหาร แต่เหมือนเป็นเอ่อแกนหลักของชีวิตไปเลย น่าสนใจครับ งั้นเรามาลองเจาะลึกกันหน่อยดีไหมครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ ต้องต้องย้อนไปไกลเหมือนกันนะคะ หลักฐานพวกโบราณคดีหรือพันธุกรรมเนี่ย เขาชี้ว่าการปลูกข้าวครั้งแรก ๆ เลย เกิดในเอเชียนี่แหละค่ะ
อ๋อ ในเอเชียเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แถวแถวลุ่มแม่น้ำจูเจียงทางตอนใต้ของจีนนู่นเลย เมื่อประมาณเอ่อแปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อนนู่นเนี่ยค่ะ แล้วจากตรงนั้นก็ค่อยๆ แพร่กระจายไปทั่วทวีป
โห จากจุดเดียวกระจายไปได้ทั่วเอเชียเลย น่าทึ่งมากครับ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้เอเชียมันเหมาะกับการปลูกข้าวจังเลย
หลักๆ ก็คือสภาพแวดล้อมค่ะ สภาพอากาศบ้านเราหลาย ๆ ที่มันจะอุ่นชื้น แล้วก็ฝนตกเยอะใช่ไหมคะ ซึ่งมันเหมาะมากๆ กับการทำนาที่ต้องใช้น้ำเยอะๆ
ครับครับ
ซึ่งมันต่างจากทางยุโรปหรือเอเชียตะวันตกบางที่ที่อาจจะหนาวกว่าหรือแห้งแล้งกว่า แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญนะคะ คือสมัยก่อนเนี่ยเอเชียเรามีแรงงานเยอะ การทำนาแบบดั้งเดิมมันใช้แรงงานคนเข้มข้นมาก ซึ่งเรามีปัจจัยนี้
อ๋อ เข้าใจครับ คือทั้งดินฟ้าอากาศทั้งคนมันลงตัวพอดี ต่างจากฝั่งนู้นที่อาจจะเหมาะกับข้าวสาลีมันฝรั่งมากกว่า
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
พอสภาพแวดล้อมมันได้ ปลูกกันมาเป็นพันๆปี ผมว่าข้าวก็คงไม่ได้อยู่แค่ในจานข้าวแล้วมั้งครับ มันน่าจะซึมเข้าไปในแบบวัฒนธรรม ความเชื่ออะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันผูกพันกันแน่นแฟ้นมากๆเลย ดูง่ายๆ จากภาษาอย่างภาษาไทยเราเนี่ยคำว่ากินข้าว มันก็แทบจะหมายถึงกินอาหารไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
หรืออย่างภาษาอินโดก็มีมากานาซิ ก็ความหมายเดียวกันเลย หรือถ้ามองในมุมความเชื่อหลายที่ก็มีตำนานเทพีข้าว อย่างบ้านเราก็มีพระแม่โพสพ ทางชวาก็มีเทวีศรีอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอืมครับ
แล้วข้าวก็ยังถูกใช้ในพิธีกรรมสำคัญสำคัญด้วยนะคะ อย่างงานแต่งของฮินดู หรือเหล้าสาเกที่ทำจากข้าวในพิธีของญี่ปุ่น คือมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นมงคลไปเลย
เข้าใจเลยครับ พอพูดถึงวัฒนธรรมนี่เห็นภาพชัดเลย แต่นี่อีกมุมหนึ่งข้าวก็ต้องตอบโจทย์เรื่องปากท้องด้วยใช่ไหมครับ มันเลี้ยงคนเอเชียจำนวนมหาศาลขนาดนี้ได้ยังไง ในแง่เศรษฐกิจหรือโภชนาการล่ะครับ
จุดแข็งสำคัญของข้าวเลยนะคะ คือมันให้ผลผลิตต่อไร่ ต่อพื้นที่เนี่ยสูงกว่าธัญพืชอื่น ๆ หลายอย่างเลยค่ะ
อ๋อเหรือครับ
ค่ะทำให้สามารถเลี้ยงคนจำนวนมาก ๆ หนาแน่น ๆ ได้ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานหลักที่ดีมากจากคาร์โบไฮเดรต อย่างข้าวสารดิบๆร้อยกรัมก็ให้พลังงานตั้ง สามร้อยหกสิบห้า แคลอรี่นะคะ
ครับ
ข้อดีอีกอย่างคือมันเก็บได้นานนะคะ ถ้าเราจัดการเรื่องสีข้าวอบแห้งดีๆ แล้วพอมาถึงช่วงยุคเอ่อหกสิบ เจ็ดสิบ ก็มีการปฏิวัติเขียวหรือ Green Revolution
อ๋อ ที่พัฒนาพันธุ์พืชเยอะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเขาเน้นพัฒนาพันธุ์ข้าวให้ได้ผลผลิตสูงๆเลย เพื่อสู้กับปัญหาความอดอยาก แล้วก็เพิ่มความมั่นคงทางอาหาร อันนี้ก็ยิ่งตอกย้ำเลยว่าข้าวเนี่ยเป็นอาหารหลักที่คนเข้าถึงได้จริง
แสดงว่ามันมีทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ยาวนาน ภูมิศาสตร์ที่เป๊ะ วัฒนธรรมที่แน่นแฟ้น แล้วก็เศรษฐศาสตร์ปากท้องมันหนุนกันหมดเลยนะครับ แต่เอเชียมันก็กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะครับ ความผูกพันกับข้าวนี่มันเหมือนกันเป๊ะๆทุกที่เลยหรือเปล่าครับ หรือมันก็มีความต่างกันไปบ้าง
ๆ อันนี้น่าสนใจค่ะ มันมีความหลากหลายอยู่พอสมควรเลย อย่างเช่น
ครับ
แป้งสาลี มันโถ บะหมี่ควบคู่ไปด้วยเหมือนกัน
อืม
ส่วนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรา ไทยเวียดนาม อินโด ฟิลิปปินส์ อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นดินแดนแห่งข้าวจริง ๆ เลยค่ะ คือบริโภคกันเยอะมาก มีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวอย่างอีสานบ้านเรา หรือที่ลาวข้าวเหนียวก็สำคัญมาก
ครับ จริงครับ
พอมาเอเชียใต้อย่างอินเดีย บังกลาเทศ ปากีสถาน อันนี้จะผสมผสานกันค่ะ ภาคตะวันออกภาคใต้ของอินเดียเนี่ยนิยมข้าวมากๆ แต่พอไปทางเหนือทางตะวันตกที่แห้งแล้งกว่า เขาก็จะนิยมกินพวกโรตีนานที่ทำจากแป้งสาลีมากกว่า
อ๋อ มีผสมกันไป
ใช่ค่ะ ส่วนทางเอเชียกลางกับเอเชียตะวันตก หรือแถบตะวันออกกลาง ดั้งเดิมเลยเขาจะคุ้นกับขนมปังมากกว่านะคะ จากข้าวสาลีบาเล่ แต่ว่าข้าวเนี่ยก็ถูกนำเข้าไปแล้วก็ได้รับความนิยมมากเหมือนกัน ในอาหารดัง ๆ หลายอย่างเลย เช่น คับซาน มันดี หรือพูลัฟ
อ๋อ พวกข้าวหมกข้าวปรุงรสต่าง
ใช่ค่ะ ใช่ทำให้เขาก็กินข้าวควบคู่ไปกับขนมปัง แต่ถ้าเทียบกันแล้วขนมปังอาจจะยังเป็นพื้นฐานในชีวิตประจำวันมากกว่าฝั่งเอเชียตะวันออก หรืออาเซียนบ้านเราอะค่ะ
ๆ โอ้โห ชัดเจนเลยครับ ฟังดูแล้วเรื่องข้าวในเอเชียนี่มันซับซ้อนและก็หลากหลายกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องปลูกแล้วกิน แต่มันเป็นผลลัพธ์ของการเดินทางที่ยาวนานมากๆ ทั้งประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็เอ่อความจำเป็นทางเศรษฐกิจที่มันถักทอร้อยเรียงกันมาตลอด
ใช่เลยค่ะ ปัจจัยทั้งหมดเนี้ยมันทำงานร่วมกันแล้วก็ส่งเสริมกันมาตลอดทำให้ข้าวกลายเป็นสิ่งที่แบบขาดไม่ได้จริง ๆ แล้วก็มีความสำคัญมาก ๆ ต่อวิถีชีวิตคนในหลาย ๆ ส่วนของเอเชียมาเป็นพัน ๆ ปีเลยนะคะ
อืม น่าคิดต่อจริง ๆ นะครับว่า แล้วในโลกยุคปัจจุบันที่อะไรๆมันเปลี่ยนไปเร็วมากเลย ทั้งเรื่องอาหารการกินใหม่ๆ ทางเลือกเยอะแยะ วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไป ข้าวจะยังคงรักษาบทบาทการเป็นแบบ จิตวิญญาณ หรือรากฐานสำคัญของเอเชียต่อไปได้อีกนานแค่ไหน หรือว่ารูปแบบความผูกพันนี้มันกำลังจะค่อยๆ เปลี่ยนไปแล้ว อันนี้น่าสนใจมากครับ